สายลมหนาวพัดโบกโบยปลิวดูแล้วสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลธุรากันด้านโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่เจ้าวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณหันมอง โรงเรียนของหนู ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่เจ้าวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณหันมอง โรงเรียนของหนู
ถึงแม้การเดินหน้าต่อสู้เชิงสัญลักษณ์ของกลุ่มคนเสื้อแดงอุดรธานี จะเป็นการต่อสู้ด้วยสองมือเปล่า แต่หัวใจทุกดวงของคณะทำงานของกลุ่มคนเสื้อแดงอุดรธานี ต้องขอกราบหัวใจทุกคนเลยว่า ทุ่มเททั้งกำลังกายและกำลังใจ การทำงานที่ไม่เคยเรียกร้องหวังผลประโยชน์ ทุกคนเสียสละยอมอุทิศเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน ทุ่มเทให้กับการขับเคลื่อนเพื่อเดินหน้าเปิดหมู่บ้านเสื้อแดง ที่ยังเป็นภารกิจหลักที่คณะกรรมการกลุ่มคนเสื้อแดงอุดรธานี โดยการนำของร้อยตำรวจตรีกมลศิลป์ สิงหสุริยะ ประธานกลุ่มคนเสื้อแดงอุดรธานี ที่ยอมอุทิศชีวิตวัยเกษียณให้กับอุดมการณ์ และนายอานนท์ แสนน่าน เลขานุการกลุ่มคนเสื้อแดงอุดรธานี ที่เป็นผู้เปิดตำนานหมู่บ้านเสื้อแดงเพื่อประชาธิปไตย คณะกรรมการทุกคนยอมเสียสละ เพื่อเข้ามาทำงานให้กับกลุ่มคนเสื้อแดงอุดรธานีอย่างเต็มตัว หัวใจทุกดวงหวังแต่เพียงการต่อสู้ในเชิงสัญลักษณ์ ที่จะขับเคลื่อนเรียกร้องประชาธิปไตย กลับมาเต็มใบให้เพื่อนพ้องน้องพี่ ผู้ที่มีหัวใจสีแดงได้ภาคภูมิใจอีกสักครั้ง การต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตย แม้จะได้มาเต็มใบในวันนี้ แต่ใช่ว่าประชาธิปไตยที่ทุกคนออกมาเรียกร้อง จะเป็นการต่อสู้ที่สูญเปล่า แต่นั่นหมายถึงเส้นทางแห่งชัยชนะ ที่ทุกคนต่างหมายมั่นให้เป็นผลสำเร็จ โครงการห้องสมุดนอกชั้นเรียน ถือเป็นหัวใจสำคัญอีกหนึ่งกิจกรรม ที่ทางกลุ่มคนเสื้อแดงอุดรธานี โดยการนำของร้อยตำรวจตรีกมลศิลป์ สิงหสุริยะ ประธานกลุ่มคนเสื้อแดงอุดรธานี พร้อมด้วยคณะกรรมการได้จัดทำขึ้น ซึ่งเป็นผลิตผลมาจากโครงการจากเพื่อนถึงเพื่อนเราไม่ทิ้งกัน โดยการนำชุดนักเรียนและหนังสืออ่านประจำหมู่บ้าน ไปมอบให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่คนเสื้อแดง ณ บ้านหนองนาไฮ ตำบลสุมเส้า บ้านโคกสว่าง และบ้านหนองชัยวาน ตำบลบ้านเหล่า อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ซึ่งหมู่บ้านดังกล่าว เป็นหมู่บ้านเสื้อแดง ที่ทางกลุ่มคนเสื้อแดงอุดรธานี ได้จับมือกันเพื่อขับเคลื่อนการต่อสู้ในเชิงสัญลักษณ์ โดยได้ดำเนินการเปิดหมู่บ้านคนเสื้อแดงไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งปัจจุบันนี้นักเรียนตามถิ่นทุรกันดารก็ยังขาดแคลนทุนทรัพย์ ไม่มีเงินซื้อชุดนักเรียนและหนังสือเรียน จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทางกลุ่มคนเสื้อแดงอุดรธานี ได้ประสานงานไปยังร้านค้าที่มีทุนทรัพย์ มาช่วยสนับสนุนการจัดซื้อชุดนักเรียนและหนังสือเรียนดังกล่าว โครงการจากเพื่อนถึงเพื่อนเราไม่ทิ้งกัน เป็นผลผลิตต่อยอดมาจากการดำเนินงานของกลุ่มคนเสื้อแดงอุดรธานี ที่ขับเคลื่อนบนถนนของนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ที่ต่อสู้กันด้วยหนึ่งสมองสองมือ สู้กันด้วยสติปัญญา กลายมาเป็นการต่อสู้ในเชิงสัญลักษณ์ ที่มุ่งมั่นเพื่อประชาธิปไตยอย่างแท้จริง โครงการห้องสมุดนอกชั้นเรียน เป็นอีกกิจกรรมที่ทางกลุ่มคนเสื้อแดงอุดรธานี ได้ออกมาเคลื่อนไหวกิจกรรม ไปพร้อมๆกับการเปิดหมู่บ้านคนเสื้อแดง ที่มีความมุ่งหมายสำคัญ ที่อยากจะเห็นเด็กและเยาวชนของเพื่อนพ้องน้องพี่คนเสื้อแดง ได้เพิ่มพูนความรู้และสติปัญญา โดยการนำหนังสือเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลมาถึงชั้นมัธยมศึกษา เป็นหนังสืออ่านนอกเวลาเรียน ไว้สำหรับนักเรียนและเยาวชนได้อ่านเพื่อประดับความรู้
ถ้าหากฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ติดปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาว เพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี ถ้าหากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะถมกายเป็นทางเพื่อมวลชน ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ที่ทุกทน ขอพลีตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง
ถ้าหากฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ติดปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาวเพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี ถ้าหากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะ นำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะต้องกลายเป็นทางเพื่อมวลชน
ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ที่ทุกทน ขอพลีตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง ถ้าหากฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน บินบินบินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาวเพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี ถ้าหากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะต้องกลายเป็นทางเพื่อมวลชน ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ที่ทุกทน ขอพลีตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง